สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่นี่นะฮะ ที่ไหนมันคือถ้ำแห่งการอัญเชิญวิญญาณนะครับ เรามาจากทางนี้นะฮะ ถ้ำเนี่ยมันอยู่ด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะมีมังกรนะฮะ ถ้ามาง่ายๆแรกๆเลยก็มันจะมาเส้นนี้นะครับ เส้นเลียบน้ำมานี่แหละ แรกๆเราจะมาตรงนี้เลยนะครับ ไม่ใช่สิ เราเรียบมา ทางนี้สิแม่ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราก็ล่องมาเรื่อยเปื่อยฮะจนมาถึงตรงนี้นะครับ ในนี้มีชุดเกราะมาฮะแล้วก็มี เจ้าก๊อตสองตัวนะขออนุญาตใช้คางอสูรนะครับ จะลุยแล้วนะ พอมาถึงเนี่ยเหมือนเมื่อกี้จะตกตรงนี้ลงไปฮะแล้วก็ เจอกับเพื่อนเพียบเลยนะฮะ เดี๋ยวจะลองมาตรงนี้ดูนะครับ ดูซิว่า ทางที่เราไม่ตกลงมาเนี่ยจะเป็นยังไง ใครอ่ะร้องเพลงได้ด้วย เขาปลุกวิญญาณเหรอครับ อืม ทำอะไรอ่ะน้องน้องทำอะไรอ่ะ น้องทำอะไร ฮะ คือมันปลุกวิญญาณเหรอ อ๋อเขาปลุกวิญญาณนะครับ เรามาดูซิว่า ถ้ำนี้เรามาแบบสุ่มนะ สรุปเราต้องฆ่าไอ้ ไอ้ตัวเมื่อกี้นะครับมันก็คือ ตัวที่เคยปลุก หัวหน้าด่านหนึ่งนะปลุกนักรบขึ้นมาสู้กับเรานั่นเองนะครับ เราต้องฆ่าเจ้าหอยทากนั้นไงใช่ไหม นี่ที่ไหนแล้วเนี่ย มืดไปหมดเลย เก็บตะไคร่ด้วย นี่มีอะไรเนี่ย ตังฮะ แล้วก็โค้งรูนนะครับ แล้วก็ โอ้โหรูนมหาวูดรูนวิลชนนะครับ ก็ตรงนี้เสร็จเราก็จะมาแยกนี้ต่อนะครับ เป็นแยกที่แค่มาเก็บของเท่านั้นนะ เก็บตัง โอ้ค่อนข้างลึกนะครับเมื่อกี้เราไปเราก็ตกลงไปเลยนะฮะทีเดียว อ๋อเก็บตะไคร่ส่วนมากจะเป็นตะไคร่นะครับ ก็มีรูตรงนี้ด้วย เราจะจัดการเจ้าตัวนี้ก่อนนะฮะ เพื่อให้วิญญาณมันตายไปนะครับ นี่เป็นไงล่ะ วิญญาณตายนะครับ ดูซิว่า ทางขึ้นตรงนี้คืออะไรนะฮะ ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม ทำไมนะคุณหลอกดาว หลังจากที่ผมใส่เจ้านี่ฮะ โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ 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 โบ นายจะควันท้องไม่ได้นะ ควันท้องไม่ได้นะ แล้วเมื่อกี้ใครเรียกนายมาฮะ ใครเรียกนายมา หอยทากที่ไหน เรากลัวนะ หอยทากที่ไหนเรียกนายมา นี่ไง เจ้าตัวนี้นี่เอง นี่ไง ตัวเรียกใช่ไหมครับ นี่ เราจะต้องจัดการมันนะฮะ ไม่งั้น ดอกระฆังสุสาน เบอร์หนึ่ง ไม่ชิงอ่ะ เราเข้ามาอย่างโหดนะครับ คือในนี้อย่างโหด แต่ทำไมให้แค่นี้ แล้วไอ้หอยทากอยู่ไหนอ่ะ ไอ้หอยทาก ไอ้หอย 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 รีบตุ้งแช่นะฮะ ตุ้งแช่ก่อนนะครับ โอ้โห เฮ้ย ตายละ ยังไม่ตายนี่หว่า โอ้โห ตายแล้ว ไอ้ ไอ้นี่มา เอ้ย ตายแล้ว โอ้โห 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 โห มันไม่ต่างกับไอ้ ผู้เฒ่านั่นเลยนะ อืม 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 ใครแอบอยู่ตรงนี้จ้า ใครแอบอยู่ตรงนี้จ้า พยายามล็อกนะครับ นี่ไอ้หอย ไอ้หอย ตัวแสบ ไอ้หอยตัวแสบนะครับ หิ่งห้อยสีเงินนะ ชุดเกราะป้องกันสีขาวนะครับ เกราะมือป้องกันสีขาว ขาสีขาวนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูกันก่อนนะครับ ชุดเกราะป้องกันสีขาวนะครับ นี่ข้างๆเดียวกับชุดยูระเลยนะฮะ ติดกันเลยนะครับ ถามว่าดีกว่าไหม น้ำหนักเบากว่านะครับ เบากว่า เบากว่าทุกอย่างนะ เบากว่าก็ไม่ดีฮะ ต่อการฟัน ต่อการฟันนะ สมาธิ ภูมิคุ้มกันนะครับ น้อยกว่า แต่อย่างอื่นนี่ อย่างอื่นนี่ดีกว่าหมดฮะ ขาดแค่ งั้นเราเดี๋ยวถอดหมวกอ่อนออกนะ ชุบชุบ คือประมาณนี้ งั้นเถอะ เราก็ใส่หน้ามันใช่ไหมครับ เราก็ต้องใส่หน้า ใส่หน้าเน่าๆ หน้าเน่าอยู่ไหนล่ะ หน้าเน่าเน่า หน้าเน่า หน้าเน่า นี่ล่ะ หุย อะไรเนี่ย หรือเราไปซูมใกล้ๆดูนะ นาย หรือไม่นายเออ เออมันจะขนาดนั้นเลยเหรอ นี่คือชุด นะ หันข้าง หันหลัง โอ้ย มีอะไรตุ้งติ้งด้วย ดูตูดนะฮะ ดูข้าง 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 ดูหน้า โอ้โห เดินเข้ามาใกล้นิด ดูหน้า อย่าดูเลย ดูชุด อืม เป็นไงฮะ เราไม่เอาครับ <laughs> ทุเรศ เราไปใช้เหมือนเดิมนะ พเนจรเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตุ้งแช่เหมือนเดิมฮะ เราจะลุยกันต่อนะครับ นี่คือชุดที่ได้มา รู้สึกว่า ก็เท่ดีนะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆนะที่ชอบ สายซามูไรครับ มีความคล่องตัวขึ้นนะฮะ อะไรแวบๆ อะไรแวบๆ อ๋ออ มาแล้ว โอเค เพิงเอ๋ยจงมอบพลังให้แก่ข้า งั้นกินกุ้งก่อน เพิงเอ๋ยมอบพลังให้แก่ข้า เพิงเอ๋ยมอบพลังให้แก่ข้า แล้วก็ฟื้นฟูเยียวยาราชา ไมมิก นะฮะ แล้วก็ ฟื้นอันนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็เข้าไปเลยนะฮะ เราจะไปจัดการกับวิญญาณพวกนี้นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นหอยทากนะฮะ หอยทากอยู่ที่ใด ครับ หอยทากอยู่ที่ใด โอ้โอ ไม่ธรรมดาฮะทีเดียวแทบตาย เฮ้ยหอยทากว้าวหอยทากอยู่ไหนหอยทากอยู่ไหนเฮ้ยเราไม่ปล่อยนะตัวนี้แม่งโหดเกิน สาวกมังสานะครับ หาหอยทากก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่า อย่าฆ่าไม่มิกอย่าฆ่าไม่มิกอย่าฆ่าไม่มิก อย่านะ อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ เอ้ยโห ขอไป อยากเข้าไปอัดสักทีหนึ่งอือหือ ขอเข้าไปอัดสักทีหนึ่งเถอะ ป้าบ เฮ้ย มีท่าเด้งดึงด้วย โอ้ยมีกิ้งด้วย เฮ้ยอย่าอย่า นายมันโหดว่ะ โอ้มีไฟด้วยนะฮะ เรียกว่าคุณนางมังสา เรียบร้อยครับ เฮ้ยหอยทากอยู่ไหนเนี่ย เอ้ย นี่ไง เจ้าตัวการนะครับ ผ้าห่อร่างมังสาเทพนะฮะ มันคือเครื่องรางนะครับ แล้วก็พิธีเพลิงทมิฬนะฮะ มันคือมนตรานั่นเอง เดี๋ยวเราจะออกไปเลยนะครับ เราจะออกไป ยัง หน้าถ้ำนะ ตีมังกรดีไหม หน้าถ้ำนะครับ ไปหาวิวสวยๆหน้าถ้ำก่อน เครื่องรางมังสานะครับ เครื่องรางมังสา อะไรนะห่อหุ้มมังสาอะไรสักอย่างนะนี่ ฟื้นฟู เอช พี เมื่อโจมตีต่อเนื่องนะครับ เป็นผ้าศักดิ์สิทธิ์ของเหล่าสาวกมังสาเทพนะผิวเรียบลื่น ถูกเย็บติดกันฟื้นฟู เอช พี เมื่อโจมตีต่อเนื่องสาวกที่เพิ่งเกิด เพิ่งถือกำเนิดนะถูกห่อหุ้มด้วยสิ่งนี้ในอ้อมกอดราชินีดวงตารัตติกาลนะและกลายเป็นมรณะแห่งเทพเจ้านะครับ เราจะมาใส่เขาเลยนะครับ จะไม่เพิ่มความแข็งแกร่งนะ แล้วก็มนตรานะครับเดี๋ยวมาเทสมนตราซะหน่อย ไฟเมื่อกี้ที่มันลุกปุบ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 นะฮะ เอานี้ออกไป แค่ อะไรก็ไม่รู้ โอ้โห ศรัทธา สี่สิบสอง นะฮะ หนึ่งในมนตราเพลิงทมิฬของบรรดาสาวกมังสาเทพนะ ถูกยกให้เป็นมนตราระดับสูงนะ จุดเสาไฟ จุดเสาเพลิงทมิฬนะ เป็นวงกลมรอบตัวเอง หากชาร์จวงจะใหญ่ขึ้นนะ ว่ากันว่าราชินีดวงตารัตติกาลผู้นำแห่งเหล่าสาวกคือมนุษย์เทพผู้ได้รับเลือกจากองคุลีนะฮะ อืม ใส่ไม่ได้ศรัทธาสี่สิบสองฮะ ทุกวันนี้ก็ มี ศรัทธา สี่สิบเอ็ด นะฮะ ก็ต้องเก็บอีก สามแสนห้าหมื่น นะครับ จริงๆก็ทำได้นะ ก็ไปขายรูนน่าจะได้อยู่นะ สามแสนห้าหมื่น นะครับ เดี๋ยวดูซิรูนเรา ใช้ได้ไหม คลังไอเทมนะ เรามาดูรูนนะ รูนมหาศาลนะครับ รูนราชัน รูนวีรชนนะ เรามากินรูนราชันกันนะครับ ใช้รูนราชัน เออ ห้าหมื่น แล้วยังไงอ่ะ คิดว่าพอเหรอ ไม่น่าจะพอนะ ตั้งสามแสนไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไป ค่อยเราค่อยใช้นะฮะ ก็ คลิปนี้เราอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ถ้ำแห่งการอัญเชิญวิญญาณนะฮะ ข้างในนี้ก็มาด้านล่างนี้นะครับ มาตามน้ำนี่เลย เรียกว่าเข้าแมปนี้มาปุ๊บก็เรียกว่าจะเจอกันง่ายๆเลยนะครับ นี่น่าจะเป็นเส้นนี้นะฮะ เส้นนี้มาแล้วก็ มัน มันมาที่ตรงนี้ใช่ไหม เรียบมาแถวๆนี้มา แล้วก็แท่นยกนี่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ